เสือต๊ะ ลูกขุนวิเศษครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ธนาไผ่เหมือนแกง
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ระยอง อยู่ระยองครับ
ระยองเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ใช่ มีพี่ๆแล้วก็เทรนเนอร์ครับ
อ๋อในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ อายุ16 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูง173
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
59 ครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ มรกตแดง
ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับ
ไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวทีเอาครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ใช่ครับ
อย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ไหนวะนั้น
ต่อยไว้ที่หมอชิตครับ
หมอชิตช่องเจ็ด
ใช่ครับ
เจอใครวันนั้น
เจอเพชรบัวขาว
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกมาแล้วก็หยุดเลย
ใช่ครับ
หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนครับ
ประมาณ 4-5 เดือนครับ
4-5 เดือนแล้วก็แต่ก็เข้าซ้อมที่ค่ายนี่ประมาณกี่วัน
ก็พอหยุดไปก็เตรียมร่างกายไปครับ
อ๋อเราก็คือวิ่งอยู่นั่นอยู่แล้วแล้วพอซ้อมจริงๆนี่ประมาณกี่วันครับ
ใช่ครับ ซ้อมจริงๆก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับเต็ม
2 อาทิตย์ก็เต็มที่เลย
ครับผม
เราก็ซ้อมอยู่ที่นั่นนะเนาะไม่ได้ไปไหนเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณ 80 ไฟต์ครับ
80 ไฟต์
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ระยองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากแฟนพี่น้องแฟนมวยชาวระยองช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะขอบใจมากครับน้องชาย
ครับผม